สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาลองทำไส้กรอกอีสานโดยใช้เป็นแผ่นแป้งเวียดนามกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเนื้อของไส้กรอกกันก่อนค่ะเพราะว่าตามที่เราดูเนี่ยเขาเหมือนเขาผสมแล้วเขาก็ทำเลยนะคะตัวเองชอบไส้กรอกที่มีรสชาติออกเปรี้ยวค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะหมักไส้ไว้ก่อนค่ะแล้วก็ พอ หมักไส้รสชาติเปรี้ยวได้ที่แล้วเนี่ยเราค่อยมาห่อกับแผ่นแป้งเวียดนามแล้วก็เข้าหม้อทอดกันนะคะส่วนผสมของเราก็จะมีหมูค่ะ หมูสับเราใส่หมูสับลงไปก่อนนะคะ ตามต่อด้วย ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวเนี่ยเราล้างก่อนนะคะเพื่อล้างยางของเขาออกบ้างก่อนนะคะ จากนั้นก็เป็นกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสค่ะส่วนผสมก็จะมีเท่านี้นะคะ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสค่ะ เกลือ แล้วก็พริกไทยดำค่ะเราก็จะใส่พริกไทยดำเยอะนะคะ ก็บิดใส่ไปเลยค่ะ พอใส่ทุกอย่างแล้วเราก็ คลุกเคล้าขยำให้เข้ากันดีเลยนะคะ เราก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะจนเนื้อเขาจะเหนียวเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะห่อกับแรปนะคะให้เขาเป็นท่อนยาวๆค่ะ แล้วเราก็พันแรปให้แน่นๆ ทำคล้ายๆเหมือนขนาดเท่ากับไส้กรอกที่เรากินเลยนะคะแต่ว่าเราจะทำให้เขาเป็นยาวๆแบบนี้ก่อนเพื่อที่ว่าหมักให้เขามีรสเปรี้ยวก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปห่อตามที่เขาห่อเลยเนี่ยรสชาติมันก็จะยังไม่เปรี้ยวนะคะตัวเองรู้สึกว่าไส้กรอกมันต้องมีรสเปรี้ยวค่ะเราก็พันแบบนี้เลยนะคะ ม้วนไปก่อนค่ะ ม้วนแล้วก็ได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็หมุนด้านข้าง ให้แน่นๆเข้าไป อย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราใส่ถุงอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่า ไม่มีอากาศเข้าจริงๆ มัดได้มัดเลยนะคะ เราเอาไว้แค่คืนนี้คืนนึงค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะห่อ แผ่นแป้งเวียดนามเขาบอกว่าเอาไว้ประมาณ 18-24 ชั่วโมงก็ เริ่มเปรี้ยวแล้วนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ถุง ร้อนอีกทีหนึ่ง ใส่ถุงร้อนอีกทีนึงแล้วก็ มัดยางค่ะ เราก็พันให้แน่นๆ อย่างนี้เลยนะคะ เอายางมามัด ได้แล้ว1อันเดี๋ยวเราทำจนหมดเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้ทั้งหมด4แท่งค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดานี่แหละค่ะแล้วเดี๋ยวคืนนี้1คืนแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันเดี๋ยวบ่ายๆวันพรุ่งนี้เราจะมาห่อแล้วก็ใส่หม้อทอดกันนะคะ เราเรียงใส่กล่องไว้ค่ะ วางไว้แบบนี้นะคะในตู้กับข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาห่อแผ่นแป้งเวียดนามแล้วเข้าอบกันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไส้กรอกที่เราทำเอาไว้นะคะเมื่อคืน1คืนแล้วก็วันนี้ อีกครึ่งวัน เราจะมาห่อกับ แผ่นแป้งเวียดนามกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาแผ่นแป้งชุบน้ำก่อนนะคะ วางคอยค่ะเสร็จปุ๊บเราก็แกะ มีกลิ่นออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วนะคะ เราทำอันใหญ่เลยค่ะ เอาห่อเลยนะคะ ห่อหัวด้านข้างแล้วห่อด้านบนแล้วเราก็พับด้านข้างลงมาแล้วเราก็ม้วนค่ะ ก็ม้วนค่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากลัวเดี๋ยวอันนี้เราทำไปก่อนนะคะเป็นอันเดียวห่อแผ่นเดียว แล้วเราก็นำมาวาง ในหม้อทอดค่ะ เราก็ทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยจะลองห่อเป็น2อันเพราะว่ารู้สึกว่า ไส้มันใหญ่ ครึ่งแล้วกัน เมื่อวานเราทำไว้สี่แท่ง ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าทอดกันค่ะ เราใช้ไฟ170ก่อนนะคะลอง15นาทีก่อนค่ะ ลืมไปค่ะทุกคนจิ้มก่อนนะคะเดี๋ยวจะระเบิดเอาค่ะ จิ้มให้ทั่วเลยนะคะด้านแรกก็ไม่เป็นไรข้างล่างเดี๋ยวเราต้องกลับอีกรอบนึงค่ะรอบนี้เราก็จิ้มข้างบนก่อนนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มค่ะ เขาจะได้ไม่ระเบิด ทุกคนคะด้วยความที่ไส้กรอกของเราที่เราหมักเอาไว้1คืนนะคะเวลาเราเข้าอบอ่ะเขาจะมีน้ำออกมาน้ำที่เกิดจากการหมักดองน้ำเปรี้ยวค่ะทำให้แผ่นแป้ง เวียดนามของเราเนี่ยแตกแล้วด้วยความที่เรารองกระดาษด้วยเนี่ยน้ำมันก็ขังมันก็แป้งแผ่นแป้งของเราเนี่ยมันก็เกิดขาดนะคะไม่เป็นไรค่ะพอครบเวลารอบแรกเนี่ยค่ะเราก็ เอาออกนะคะแล้วเราก็นำแผ่นแป้งมาห่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็นำแผ่นแป้งมาห่ออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วรอบนี้เราก็ไม่ต้อง ลองให้น้ำให้ความแห้งเนี่ยมันตกลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าอบอีกทีค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ไฟแรงขึ้นนะคะ อันนี้ไฟเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละคนซึ่งตัวเองก็ลองดูเหมือนกันรอบนี้เราจะใช้ไฟ180ค่ะเดี๋ยวเราเข้าอบค่ะ อ๋อ ข้างในดูสิคะว่าสุกไหม
ท้ายวันเดียวครึ่งวันหมดแล้ว ครึ่งวันจะหมดแล้วตอนนี้ครึ่งวันหมดเลยอ่ะ
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว สุกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติก็ หอมพริกไทยกระเทียมนะคะมีความอมเปรี้ยวค่ะเพราะเราทิ้งเอาไว้1คืนกับอีกครึ่งวันนะคะ ลองทำกันดูค่ะความกรอบของอันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าเวลาห่อเนี่ยห่อไม่ต้องแท่งใหญ่มากค่ะตัวเองรู้สึกตัวเองห่อแท่งใหญ่เกินไปนะคะแกล้มกับผักเยอะๆค่ะขิงพริกแตงกวาเข้ากันมากๆเลยนะคะยังไงก็ลองทำกันดูนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปทานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ